สบายดีทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศที่รับเบิ่งรับชม วันนี้ก็สิพามาเบิ่งช่างใหญ่ นี่ช่างใหญ่มาแล้ว ช่างใหญ่มาเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงาน เทกันเปื้อนกันจื้น กรอบโรงฉัน ทุบตัวเก่า เอาตัวเก่ามันแตกมันนี่ นี่ทุบเทใหม่ ทุบเทใหม่กัน เรื่องช่างเพิ่นเฮ็ด ช่างหลวงพ่อหลวงพี่ละ พากันเฮ็ดการเฮ็ดงานกัน โอ้ เหล็ก เอาตัวนี้ใส่ก็ได้ตัวเหล็กนี่ นี่ เอาตัวนี้ปู มัด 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 ลวดมัด แก้ไว้เมตร เหล็กไว้เมตร
เมื่อไรไก่บะหอยเลย
โอ้ ที่จะได้ไปจับหอยก็แวะนี่ ลูกยากเนี่ย ได้นี่นะ
เล่นประกันเนี่ยเตียงเนาะ เอา
อ่ะ ซอยกันดึง ซอยกันเฮ็ด โอ้ย หลวงตาเฮาแข็งแรงคักเลย เอา โอ้ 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 เอา ดึง เออ
ไม่น่าเลี้ยงเด้อนะ มาจะโบด เอาจะเปียกจะเปียกเลย อยู่จริงครับ
มาซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ ซอยกันสร้าง เอาไว้ในวัดในวาเนาะ เออ นะ
ประกับประกับบาน นู่นตะกับรอมได้ นู่นตะกับ
โอ้ ตัวเนี่ยมันลองปะไตลูกตาล
มือมือมาเปียงาน
ได้เลย
ง้อตุ้ย
เหล็กมันแข็ง เหล็กใหญ่มันแข็ง เหล็กเขาเทถนนคอนกรีต โอ้ หนูได้ตลับลูกตาตะนอเด้อหนู
100 เมตร 100 เมตร
ไงลูกตาโนบ้าโนโมปะ เอา สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว
จับ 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 ตลับ เดี๋ยวจับ เอ้ย จับ จับ
เอา ตลับสั้น ตลับสั้น
เอา จับ
ปีนก่อน ปีนก่อน อ่ะ
จับตุ๊ก
จับมันเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงตุ๊กตุ๊กนี่อีกคน
เลี้ยงก็รวดเลย รวด รวด ยังมันจับ เยี่ยมจับ
เปิดทำไมเนี่ย
มันเปลี่ยน เปลี่ยนเลย
มันล้นแล้วนะ มันผุมันแล้ว ล้นแล้ว สนิมจับ มันปล่อยหมดละ
ตลับเรา ตลับ
เอียงคือจับด้วยด้วย
โอ้ นี่ เอาตัวนี้มาทุบ นี่บอนแตร นี่บอนโค้งแตร นี่ เจงสั้นมาเวียปะแล้วกี่ทุบ นี่ ทุบบอนโค้งแล้ว
น่าจะกากระทางเลย จับของเรา
กะตะกี้
ก็จะผ่านบริษัท
แม่เต้าเคยกินไปเนาะ แม่เต้าเคยกินเนาะ แม่เต้าเคยกินเนาะ
ชื่อหมู่บ้านจัดสรร
รับซ้ำยังไง ยังไง มุดพวงมันพอ เอ้ย นี่เข้มมากนะ ดูเข้ม
บ้านจัดสรรเลย
จัดสรรแล้วอยู่จะศาสนาด้วย
เล่นยังไง กระทุ่มแบน
លើកអូ អានួយចេញទៅនួយសិន លាតអានេះទៀត អូ វាធំនេះណានន អូយ វាធំកើន ក៏វានឹងរស់យ៉ាក
កាច់ឡោននៅមុខ
เศษเหลือจากโยมเพิ่นนี่ เทพื้นเพิ่นแล้วเพิ่นเอามาให้ លាតត្រឡប់ខាងពីមួយទៅកម៉ាញ់ទៅ ត្រឡប់ខាងនោះទៅកម៉ាញ់ណា ត្រឡប់ទៅកម៉ាញ់ ត្រឡប់ទៅកម៉ាញ់ ប្រែងចុះ ត្រឡប់ទៅកម៉ាញ់ចុះ
អូ នេះ លើក
ចុះ អូ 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 អូ
របូតដែរ របូតជើង
ระวัง ระวังเด้อ เหล็ก เหล็กนำ ซอยกันระวังแน่ อ่ะ เหยียบ อ่ะ
โอ้ ខ្លាំងក៏ អូ ខ្លាំង អូ ខ្លាំងក៏ អូ ខ្លាំងក៏ ខាងលេខ ខាងលេខខ្លាំងជាង អូ ខាងលេខណាយូរជាងនេះแหละ អូ ลูกนี่ก็หลับเราได้ ใจลูกตา โอ้ ใจลูกตา โอ้ โอ้ ลูกนี่หลับเราเลยใจลูกตา
เอาไปใส่ก็ได้
เอ้า ลูกตาเอาเหล้าหนู เออ หนู โอ้ ลูกตาเอามุนเลย โอ้
โอ้
เลย
โอ้ ឈប់
វាអស់ហើយណា លាតអីខ្មាញ់ លាតអីខ្មាញ់
លាតអីខ្មាញ់ក៏បាន
លាតដាក់ចុះនឹងដី ចុះដីក៏មូលចេញ មូលចេញ
អូ នេះចង់អស់ហើយ
អូ ខាងនោះเลย អូ លោកឡោះចាញ់លោកតាเลย មើលជំពាក់ទៅនោះ នោះ ជំពាក់ខាងនេះ បាវានេះ មកនេះ
អឺ ช่วยกัน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สำเร็จแล้ว เหล็กมันหนา เหล็กใหญ่ โอ้ย เมตรใหญ่
เหล็กเราฟัง จับดิ จับ จับ ตลับ
เอาตลับจอได้กระมังสินะ คือเวียนเน่า โอ้ ปากเฮ้ย
ดูดิ หัวเหล็กนี่
ជប់ ជប់ เอาจริง
ចេញមកក្រៅសិន ช่วยกันตลบ ตลับ
จับหมดเลย มันเย็นให้
โอ้โห ដាក់មកត្បូងទៀត ដីរាបរាប ที่ดินราบๆ ดินเสมอๆ មើលជាងគេអ្នកគេធ្វើ មើលគេ គេចេះកាច់
ច្រំ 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 เราจึงอ้อบัด
បានពីរទឹកហើយណោះលោកតា បានពីរទឹកហើយចឹងអូ
ណា หัวเหล็กนะ หัวเหล็กเนาะ นู่นนะ หัวเหล็กได้ หัวเหล็กได้ หัวเหล็ก
เซฟตี้ เซฟตี้ เอาเดี๋ยวนี้ต้องใช้เซฟตี้ គាត់ទៅទីចូលបរិស័ទបានអី
แล้วចូលបាន
រត់មក
ចូលបានអស់ เส้นนะ
បើកហេចូល បើមកនេះក៏អភិរក្សយ៉ា
โอ้ ได้แล้ว
បានចូល បានចូល ចូលដល់
สำเร็จ លើកទៅដាក់មើលសិនណា យកเอาไปใส่เบิ่งบัดนี้ ไป เอาไปใส่เบิ่ง
แต่เอ็ดไม่มือถือให้
โอ้โห เล่า
แต่เอ็ด
กินโอ้ย เหมือนตัวตามแต่มัน เหมือนมอมตัวตามแต่มัน ค่อย ใส่เบิ้งมัน ลึบ อ๋อ พนักงานตัดบัด โอ้ ช่างใหญ่ก็มาอีกแล้ว
โอ้ บาท บาท
ช่างใหญ่ก็มาอีกแล้ว
คนเดียวแทนที่พวกเรา
มาซอยเฮ็ดเลย
เอาเลย บุก
ปวด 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 ตัดโตกระนองกระนองลากกระบ้านเนาะ ตัดโอกระนองเอ้ย พนักงาน โอ้ อันนี้พอดีเลยเนาะนี่ นึกมวมลาเลยฮะนี่ หน่วยนี่ จะยั่วหน่วยมันเลียดติด แล้วจากนั้นมาไม้ออกอีก ช่างเพิ่นเฮ็ดงาน ขอโทษขออภัยเด้อ เสียงดังเข้ารบกวน ขอโทษขออภัย หลวงพ่อหลวงพี่ บ่ได้หาช่างทางใดดอก มีแต่หลวงพ่อหลวงพี่พากันเฮ็ดกันทำกันสร้างกัน ซอยเฮ็ดซอยกันพัฒนา ในวัดในวา บรรยากาศ ก็สิเป็นโรงครัว สิเป็นโรงฉัน
นะ อยู่หมู่เลียดนะนี่นะ
<laughs> លាតអានោះទៀត លាតក្រាលផុតទៅរួច នោះ អានោះដាក់ពេញហើយចា
ដាក់នោះ ដាក់នោះ
នោះដាក់អាត្រោះ អាបនវាវាងត្រោះឲ្យពេញអានោះ បនវាងត្រោះ พอดี អូ គេកាត់
មកកាត់នេះមក
លក់พอดีเลย ใส่พอดี พอดี แล้วเก็บของเก่าเพิ่นมาเฮ็ด ของเก่าที่มันเหลือ ตัวใดมันเหลือของโยม ผิดถูกจะได้ขอโทษขออภัยนำเด้อ ผู้รับเบิ่งรับชม ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้งหลาย ถ้ามันผิดจั่งใดก็ขอโทษขออภัย และงานวัด งานวัดเขาว่างานวัด แค่นี้ก่อนนะ